เรื่องการศึกษานะครับ มันเป็น ผลพวงจากการลงไปหาเสียงเลือกตั้งนะครับ เจอน้องๆเยาวชนหลายๆท่านเนี่ยที่ ต้องออกจากระบบการศึกษาเนี่ยมาช่วยพ่อแม่ทำงานโดยไม่ไม่ไม่ได้เรียนหนังสือนะครับด้วยระบบเศรษฐกิจต่างๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยโดยจริงๆแล้วเด็กพวกนี้เนี่ยมีศักยภาพในการ ทำงานนะครับ ผมเน้นระบบอาชีวะ นะครับโดยความเห็นส่วนตัวของผมเด็กบางคนเนี่ย ถามว่าจะไปเรียนสี่ ห้า หกเนี่ยเพื่อไปต่อมหาวิทยาลัยเนี่ยในระดับอุดมศึกษาเนี่ย บางคนก็ไปไม่ไหว นะครับบางคนก็ไปไม่ไหว หลายๆท่านจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมลูกคนนี้ เรียนจบ นะครับได้เข้าสถาบันการศึกษาดีๆโดยส่วนตัวผมคิดว่าอันนี้เนี่ยเกิดจากการที่ทางบ้านเนี่ยสามารถที่จะ support เด็กเหล่านั้นได้แต่ในขณะเดียวกันเราหันกลับมามองเด็กของเราอีกชุดหนึ่ง อย่างที่ผมเรียนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแนวความคิดเรื่องการศึกษาของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราจะต่อยอดพัฒนาน้องๆเยาวชนหรือแม้กระทั่งท่านใดที่มีความสามารถผมยกตัวอย่างนะครับท่านทำขนมเก่งเนี่ยนะครับท่านควรจะได้วุฒิการศึกษาที่เกี่ยวกับขนมยกตัวอย่างเช่นคหกรรมนะครับ เอาความรู้ความสามารถตรงนี้เนี่ยไปแปลงเป็นหน่วยกิตนะครับอะไรผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าปวชเรียนจนจบนะครับคุณจะต้องมีเรียนวิชานี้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 นะครับถึงจะจบเป็นวุฒิปวชขึ้นมาเพราะฉะนั้นนะครับ เอา ความสามารถตรงนี้เนี่ยไปเทียบเป็นหน่วยกิตไปเป็นผลการเรียนอะไรที่ขาดที่จะต้องทำให้จบตามระบบการศึกษาเช่นวิชาสังคม วิชาคณิตศาสตร์หรือวิชาอะไรก็แล้วแต่ ก็ให้สถาบันการศึกษาใกล้ๆนั่นแหละเป็นคนที่มาเรียนนอกเวลาตามเวลาที่แต่ละคนถนัดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสอดคล้องกับนโยบายที่ว่า หนึ่งครอบครัวนะครับจะต้องมีรายได้ สองแสน บาท ต่อปีขั้นต่ำนะครับ ซอฟต์พาวเวอร์ ตรงนี้นะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าเออเรียนแล้วไม่สำคัญหลายๆสถาบันประกอบการในสถานประกอบการต่างๆนะวุฒิการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญท่านมีประสบการณ์การทำงานมามากมายหลากหลายผมยกตัวอย่างคนทำบัญชี ทำบัญชีมาตลอดแต่ไม่สามารถที่จะ เซ็นปิดบัญชีอะไรได้เพราะอะไรเพราะท่านไม่มีวุฒิบัญชีเพราะฉะนั้นแนวการศึกษาอันนี้เนี่ยคือการขยายโอกาสการศึกษาครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทยความคิดเห็นส่วนตัวผมชอบนะกับ เด็ก เทคนิค เด็กอาชีวะ นะครับ พวกสายอาชีพ ลองคิดดูนะครับน้องๆเรียนสี่ ห้า หกถึงผู้ปกครองด้วยเรียนสี่ ห้า หกจบมาได้วุฒิม หก กับเรียนปวชหนึ่งปวชสองปวชสามจบมาวุฒิปวชกับวุฒิม หกถ้าคน สถาบันไหนจะรับเข้าทำงาน เลือกปวชนะครับท่านไปเรียนต่อปริญญาตรี ปีหนึ่งปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ท่านจบมาท่านได้วุฒิปริญญาตรี กับ ท่านเรียนปวสหนึ่งปวสสองท่านจบมาได้วุฒิปวส ผมเชื่อว่า ผมในระยะเวลาสองปีที่ท่านได้วุฒิปวสเนี่ยท่านออกมาทำมาหากินท่านมีวิชาชีพนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะสนับสนุนอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวคือ สถาบันการศึกษา อาชีวะ นะครับ กับ เทคนิค นะครับตรงนี้แหละจะทำให้เด็กๆของเราเยาวชนของเราเนี่ย ได้มีงานทำนะครับมีศักยภาพในการประกอบอาชีพนะครับถ้าท่านใด พร้อมก็ส่งลูกเรียนม.ปลายไปนะครับถ้าท่านใดมองแล้ว ลูกเราไม่พร้อมจะต้องมาช่วยกันหางานทำก่อนนะครับหรือโดยศักยภาพของเด็กเนี่ยมันไปในระบบม สี่ ม ห้า ม หก เพื่อจะไปต่อระดับอุดมศึกษาไปไม่ไหวนะครับเรามาช่วยกันนะครับนะครับผมผมจะผลักดันเรื่องนี้การพัฒนา ระบบการศึกษาอาชีวะกับเทคนิค นะครับเครื่องไม้เครื่องมือให้พร้อม นะครับเพื่อให้เด็กของเราพร้อมเข้าสู่ในวัยทำงานเร็วขึ้นเพราะตอนนี้จบปวสจะไปต่อปริญญาตรีมันก็ไปได้ นะครับมันก็ไปได้อยู่แล้วขอฝาก พรรคเพื่อไทย และสสเขตในทุกพื้นที่นะครับวัชรพงษ์อนันตกูลโกหม่องผู้สมัครพรรคเพื่อไทยเขตหนึ่งนะครับผมพร้อมจะทำงานให้กับทุกท่านโดยประสบการณ์จากการเป็นสมาชิกสภาอยู่ในฝ่ายฝ่ายนิติบัญญัติเป็นประธานสภาและมาเป็นฝ่ายบริหารนะครับแต่ผมทราบวิธีการทำงานของระบบสภาดีนะครับผมลงพื้นที่ผมขยันผมให้ทุกท่านเชื่อใจได้ว่าถ้าผมเป็นผมเป็นได้ดีแน่นะครับขอบพระคุณครับ